เป็นเพราะบุญ ที่ได้มาพบ มาบรรจบ ด้วยแรงบุญ ญาณบารมี ดวงนี้ที่การุณ
จากวันนั้นมาวันนี้ศรีสุตา ได้ก้าวหน้าพาพระเณรเป็นผู้นำบริหารการศึกษาแม้ตรากตรำอุปถัมภ์คำพระศาสตร์ญาติร่วมกัน สร้างผู้นำตัวน้อยคอยส่งเสริมช่วยต่อเติมด้านวิชาภาสร้างสรรค์ ทั้งความรู้ทักษะดีฝึกฝนกัน ความมุ่งมั่นปั้นให้ใจอยากเป็น ยังต้องก้าวต่อไป ในโลกสวยให้พร้อมด้วยภูมิปัญญาหาทรัพย์เห็น ทั้งทางโลกทางธรรมคิดทำเป็น จึงมุ่งเน้นเป็นเรือส่งถึงฝั่งวา
ขอน้อมน้อมต่อพระรัตนตรัยกราบคารวะพระเถราเถระทุกท่านทุกรูป วันนี้จะได้มาปรารภกล่าวถึงโบสถ์ AI ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม ที่มีเจ้าคุณพระศรีญาณวิเทศ ได้เป็นเจ้าวาดและเริ่มก่อสร้าง ซึ่งกับผมอัตมภาพพระครูศรีสุตลังการ ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วมในการไปวางศิลาฤกษ์และก็ได้มีโอกาสได้ ร่วมงานหลายครั้ง ซึ่งแนวทางนโยบายแนวคิดในการสร้างโบสถ์ AI นั้น ไม่ใช่เฉพาะสร้างวัตถุอย่างเดียว แต่มีเป้าหมายในการที่จะเผยแผ่ธรรมะคำสอนในทางพระพุทธศาสนาด้วย โดยว่าโบสถ์หลังนี้จะเป็น สถานที่ศึกษาแหล่งเรียนรู้ธรรมะ มี QR code ที่จะได้ ลงลึกไปถึงคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าในเมื่อมาเยี่ยมมาชม ดังนั้นในการดำเนินงาน ในการก่อสร้างจะต้องใช้งบประมาณ100 กว่าล้าน แล้วก็ คงจะใช้เวลา จึงขอ ให้ความ อุปถัมภ์ค้ำชูอุปถัมภ์ ในเรื่องแนวคิดนโยบายที่ดีจะเป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติพระศาสนาของเรา ในนามของคณะสงฆ์อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานี ได้ทราบข่าวและเห็นแนวทางแนวคิดนโยบายแล้วก็เกิด ความยินดีพอใจและก็ ต้องการอยากให้โบสถ์หลังนี้สำเร็จผลได้ออกมาเป็นรูปธรรม และให้ได้เป็นที่ปรากฏว่า แนวคิดไม่ได้เกิดขึ้นได้ง่ายๆ และผลที่จะได้ประโยชน์จากการสร้างโบสถ์ AI ครั้งนี้จะทำให้ ผู้คนยุคใหม่ได้มาแวะเวียนศึกษาเรียนรู้อุปถัมภ์ในทางพุทธศาสนาให้เจริญยิ่งขึ้นไป เหตุนั้นในนามของคณะสงฆ์อำเภอเขมราฐ และญาติโยมจึงขออนุโมทนาแนวคิดอนุโมทนาบุญกับทุกท่านที่มีส่วนร่วมในการ อุปถัมภ์ค้ำชูสร้างโบสถ์ AI หลังนี้ให้เจริญก้าวหน้าและสำเร็จผลตามที่ตั้งใจไว้ในโอกาสนี้ และในวันที่ 25 เดือนธันวาคม พุทธศักราช 2567 ที่จะถึงนี้ วัดป่าพิมลมังคลาราม จังหวัดศรีสะเกษได้มีการนัดหมายเพื่ออุปถัมภ์สร้างโบสถ์ AI ที่วัดป่าพิมลมังคลาราม จังหวัดศรีสะเกษ โดยเจ้าคุณพระศรีญาณวิเทศที่มีนโยบายในการให้ทุกคนมีส่วนร่วมในโบสถ์หลังนี้ จึงได้จัดพระป่า กองละ 99 บาท 84,000 กอง ในวันที่ 25 ธันวาคม 2567 นัดรวมกันแล้วก็มีมหรสพ ปฐมบันเทิงศิลป์ได้มาเฉลิมฉลอง ท่านเจ้าคุณมีนโยบายเพื่ออนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่น ให้ได้มีโอกาสได้มีส่วนร่วม ในการนำเสนอศิลปะผลงานในการร้องการรำด้วย ท่านใดที่จะไปร่วมงานไปรื่นเริงบันเทิงใจ มี ช้อยให้เลือก ท่านใดที่มีโอกาสมีส่วนร่วมก็จะไปสนับสนุนได้ จากวันนี้จนถึงวันที่ 25 หรือต่อจากนั้นจะมีโอกาสเวลาอุปถัมภ์ ด้วยการร่วมบุญทางออนไลน์ก็ได้ จึงขออนุโมทนามาณโอกาสนี้
นครธรรมเมืองศรีสะเกษ อันเป็นเขตแห่งธรรมนำวิถี ชาติพันธุ์สี่เผ่าเราก็มี เมืองเมสีร่มเย็นเป็นประมาณ ลาวเขมรสวยเยออยู่พร้อมพัก แสนจงรักเมืองไทยสุขสนาน ประเพณีแห่งธรรมล้ำตะการ ตักบาตรใต้แสงบุลันอันงามตา พุทธังวันทามิ ธัมมังวันทามิ สังฆังวันทามิ สาธุ นะโมขอนอบน้อมจอมเจ้าผู้ทรงญาณ หัตถขอกราบกรานพระองค์ไทยผู้ทรงธรรม ที่เพิ่นสูงเลิศล้ำคือองค์เจ้าพระสัมมาสักการะบูชาบ่มีวันละจืดจาง